มีภูมิแพ้
ครับ
มีผื่นแพ้กระเพาะ ข้ออักเสบจากเกาต์ด้วย
ใช่ครับ
อันไหนรุนแรงสุดเลยฮะ
จะว่ารุนแรงเนี่ยก็พอๆกันนะแต่ว่ามันเป็นคนละเวลานะครับ
อันไหนมาก่อนฮะ
ภูมิแพ้
ภูมิแพ้นี่มาตั้ง
ภูมิแพ้มันเป็นตั้งแต่เด็กๆคิดได้ว่า
อ๋อ
หายใจไม่ออกอะไรทำนองเนี้ย
ครับ
เวลานอนเนี่ยนอนเอาต้องผ้าปกหน้าอกหรือแม้งั้นก็ต้องทายาหม่องหรือพวก
อืม
อะไรไซรัปต่างๆนะครับ
คือถ้าเป็นสมัยก่อนก็เป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นคนดูแล
ใช่ครับ
ถูกไหมเราก็ยังไม่ค่อยดูแลตัวเองเท่าไหร่
ครับ
อ่าฮะ แล้วมีกินยงกินยาอะไรไหมครับ
มีฮะใช้พวกยาที่หมอเขาจัดพวกเป็นพวกยาแก้แพ้ทั้งหลายแหละ
อืมอืม อ่าฮะ
นะครับ แล้วก็ตอนหลังมาหลังจากที่มาทำงานแล้วนะครับ
ครับ
อาการรู้สึกจะรุนแรงมากขึ้น นะครับ อาการภูมิแพ้นี่เป็นรุนแรงมากถึงขนาดว่า ต้องกินยาไอคอเฟนเนี่ย ครั้งละวันละประมาณ4 เม็ด
โอ
เม็ดสีเหลืองนะ
้สี่เม็ดนี่สี่เวลา
สองเวลา
ครั้งละ2 เม็ดเลยเหรอฮะ
ครับครั้งละ2 เม็ดเม็ดเดียวไม่อยู่
อ๋อ
ผมนึกขนาดนั้นอันนี้
แพ้อะไรครับ
อากาศร้อนมันก็เป็นอ่ะ ยิ่ง
อืม
นอนกลางคืนเนี่ยหายใจไม่ออกเลยครับ
นึกทั้งที่อากาศเย็นนะ
เพราะ ครับ
เพราะว่านอนผมเชื่อว่านอน
หรือ อากาศร้อนก็เป็น
เออ
เย็นก็เป็นหมายว่าจะร้อนจะเย็นอะไรอะไรก็แล้วแต่นะครับเวลานอนต้องหาผ้ามาปิดหน้าอก
อ่าฮะ อืม
และอย่างหนึ่งก็คือบางครั้งเราต้องใช้ยาหม่องนะทาคอให้มันร้อนแล้วก็ผ้า
<laughs>
สี่เหลี่ยมนะคลุมเขาไว้
มา คลุมเอาไว้
ไม่งั้นหายใจไม่ออก
อืมอืมเป็นมาก็ร่วม30 ปีได้
ประมาณอายุ20กว่าๆนี่ที่รุนแรงนะครับ
ครับครับ
แล้วก็ ในขณะที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยตอนนั้น ผมมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง ไอ้ ผื่นคันขึ้นมาด้วย
อ่า
นะครับตอนแรกเป็นเฉพาะทางเดินหายใจ
ครับ
ไอ้ตอนผื่นคันเนี่ยอาจจะเกิดจากตอนนั้น ไปทำงานต่างจังหวัดก็อยู่ชนบทหน่อยนะ
อืม
ไปแพ้รักเข้า
อ๋อแพ้รักก็ดีสิฮะ
แพ้ต้นรัก
<laughs> เอาไม่ใช่นึกว่าแพ้ผู้หญิงอย่างนั้นไม่ใช่เหรอฮะ
ไม่ใช่
เออ
ตอนนั้นวัยฉกรรจ์อยู่ฮะประมาณ20 กว่าก็ไปทำงานเป็นครูก็
อ่า
ป่าเขามันมีไอ้พวกต้นนี้เยอะไอ้เราก็ไม่รู้จักมันเขาบอกนี่ต้นรักต้นรักนะ
อ๋อแพ้ต้นรักอืม
ครับ เขาบอกต้นรักเนี่ยถ้าคนแพ้แพ้นะแค่เดินลอดผ่านใต้ต้นมันก็เป็นแล้วว่างั้นผมก็ไม่รู้มันเป็นยังไง
ครับ
คราวนี้ก็ ไปสัมผัสกับมันไปตัดเข้า
อืม
ปรากฏว่าวันรุ่งขึ้นเต็มตัวเลยครับ
โอ
เป็นผื่นแพ้ขึ้นมา
้
รักษาเป็นปีครับ
ฮะ
กว่าจะหาย เหมือนกับคนเป็นได้โรคเรื้อนนั่นแหละครับ
อืม
ทั้งตัวเลยฮะ
ทั้งยากินยาทา
ไม่อยู่
ไม่อยู่
ครับ
อ่าฮะอ่านั้นตอนหนุ่มๆ
ใช่ครับ
อ่าฮะ
พอหลังจากที่อาการมันดีขึ้นดีขึ้นแล้วเนี่ย คราวนี้ มันจะเป็นจากสาเหตุอันนั้นหรือเปล่าไม่รู้ พวกเสื้อผ้าที่เป็นพวกใยสังเคราะห์เนี่ยโดนไม่ได้เลยครับ
อันนี้ก็เป็นการแพ้อย่างหนึ่งใช่ไหมอาจารย์ครับ
ก็เป็นโรคภูมิแพ้นั่นแหละค่ะ
แต่พอ
มันออกทางผิวหนังเนี่ยค่ะ
มันก็ขึ้นทางภูมิแพ้ทางผิวหนังด้วยนะฮะอ่ะเสร็จแล้วสองอาการละภูมิแพ้อากาศแพ้ผื่นกระเพาะ
ค่ะ
ครับกระเพาะนี่เป็นตอนที่อาการหนักๆคือช่วงที่เริ่มทำงานนะครับก็คงจะเกิดจากการที่เรากินข้าวไม่ตรงเวลา
อ๋อทานอาหารไม่ตรงเวลา
ครับ แล้วก็กินเวลากินแต่ละครั้งนี่ก็จะกินเยอะกินมากแล้วก็กินอาหารรสจัด
อืม
ก็ปัญหานี่คือเรารู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุนี้
เคี้ยวไม่ละเอียดด้วยนะผมว่า
กินเร็วด้วยครับอันนี้แน่นอน
อ่าเนี่ยคนไทยเราเป็นโรคกระเพาะเพราะว่าการเคี้ยวไม่ละเอียดด้วย
เพราะเวลาช่วงทำงานเนี่ยมันมีเวลา
สั้น
สั้นมากเลย
อืม
นะครับแล้วก็อยู่ชนบทนะครับอาหารการกินไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่
ครับ โภชนาการบ้านเรานี่เสียก็เพราะเรื่องตรงนี้ด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
อืม
พอเป็นมาแล้วเนี่ย กินยาก็เป็นให้หายเป็นให้หายอยู่อย่างนั้นตลอดเวลานะครับและอาการก็ไม่ดีขึ้น
ครับ
เป็นเรื้อรังมานานจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยต้อง หมอถึงกับต้องส่องกล้อง ก็พบว่า
อืม
มันอักเสบบริเวณกว้างมาก นะครับบนกระเพาะอาหาร
ที่กระเพาะ
เป็นอักเสบบริเวณกว้างมากคราวนี้ก็ กินยาก็พอทุเรา นะครับ
พอหลังจากนั้นเนี่ยมีอาการเกาต์
คือกลับมาเนี่ย ปี51ไปตรวจสุขภาพครั้งแรกในชีวิตนะครับปรากฏว่าไขมัน
เกิน
คอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์
คอเลสเตอรอลเกินทุก
ยูริกสูงปี๊ดเลย
เออ
8.4 แต่ยังไม่มีอาการปวด
ครับ
นะครับ แล้วก็ ความดันก็ยังตอนนั้นยังช่วงปกติอยู่
อืม
คืออาจจะเป็นว่าเรายังออกกำลังกายอยู่ไม่มีอาการเจ็บไม่มีอาการอะไร
ครับ
พอหมอก็บอกว่าคุณรีบไปหาที่โรงพยาบาลประจำซะนะไปทำการรักษาไอ้พวกนี้ซะ
ไอ้ที่สูงสูงทั้งหลายแหละฮะ
ใช่ครับ
เออ
ผมก็บอกผมยังไม่กินยาได้ไหมครับ แต่คุณต้องปฏิบัติตัวนะ
ครับ
ดูแลเรื่องอาหารและออกกำลังกายนี่ที่สิ่งสำคัญที่สุดพอประมาณทักปี52 53มันมีอาการปวด แล้วก็ปวดปวดแล้วก็มันก็หายไปคือไม่รู้ว่าเกามันปวดยังไง คราวนี้อาการปวดถี่ขึ้นถี่ขึ้นและช่วงนั้นน่ะ
อืม
ผมมา
ดื่มเหล้าวะฮะ
ไม่ครับ
เหล้าเบียร์ไม่ดื่ม
ไม่ดื่มฮะ
เออ
แล้วผมมา ตอนที่เข้ามาปี51ก็มาเข้า
เข้ามาที่นี่ตอนปีห้าเนี่ยเออ
มารู้จักที่ asian life นะครับ ตอนนั้นก็มีแค่เฉพาะสูตรสีเขียวอย่างเดียวนะครับ
ครับ
ก็กินสูตรสีเขียวแบบกินบ้างไม่กินบ้าง
อืม
ในระหว่างกินบ้างไม่กินบ้างอาการภูมิแพ้ที่เรานอนหายใจไม่ออก มันลืมมันหายไป
ไม่ทันได้สังเกต
ครับ ไอ้กระเพาะที่เราเป็นมา20-30 ปีมันก็ดีขึ้น
ก็ไม่ได้รักษาเพิ่มอะไร
ครับไม่ได้รักษาเพิ่มห่างยาวไปเลยพวกคอเฟนไม่ได้กินเนี่ย
เออ อ่า ฮะ เออ
แต่มันมีมาอาการปวดนี่แหละ
เกาต์
เกาเริ่ม
ลองทาน BIM
ครับคราวนี้ในช่วงทาน BIM เนี่ยอาการมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ
ครับ
แล้วคราวนี้ผมมาช่วงที่ว่ามากินเครื่องในพวกนี้มากนะครับอาการนี้เริ่มมาถี่เข้าถี่เข้าถี่เข้า
อืม อ่าฮะ
นะครับจนกระทั่งปี54ถึงกับต้องคลานเข้าห้องน้ำไม่ไหวเลย
อ๋อ
พอไม่ไหวแล้ว
คือมันเดินไม่ได้
เดินไม่ได้แล้วครับแตะพื้นไม่ได้เลย ไปโรงพยาบาลครับเอกชนเลยตอนนั้น
ครับ
ขาไปเนี่ยนั่งรถเข็นไปเข้าไปหาหมอหมอบอกเปิดเท้าดู เกา 100% ไม่ต้องเจาะเลือดแล้วไป
อ๋อ อ๋อสันนิษฐานเห็นปุ๊บรู้ปั๊บเลย
ครับ
มันมีอาการอะไรอะฮะท่าน พอเกาต์
ก็ถ้ามันอักเสบมันก็เกิดอาการบวมแดงนะคะแล้วมีปุ่มอาจจะเป็นปุ่มถ้าสมมุติว่า
บวมแดง
อ๋อ
มันไปตกตะกอนตามกล้ามเนื้อหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะมีปุ่มปูดออกมานะคะที่ข้อมันก็จะบวมปูดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมเพราะฉะนั้นถ้าใครมีอาการแบบนี้ก็สันนิษฐานด้วยตัวเองแล้วกัน
ครับ
นะครับว่ามีอาจจะเป็นเกาต์
หมอก็เลยฉีดยาให้บอก ฉีดยาให้ผมนอนพักประมาณสัก15 นาที พอหลังจากที่15 นาทีผ่านไปเนี่ยเฮ้ย มันเริ่มเบาลงเว้ย
อืม
จากที่ว่านั่งรถเข็นเข้าแล้วก็ ปรากฏว่าเดินออกมาได้
ครับ
นะครับแล้วหมอให้ยามา ปี55ผมก็กินยามาทั้งปีเลย มันก็ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้ว
ครับ
ไม่ลดนะครับ แล้วคราวนี้ มีอาการที่ว่าพอกินยามากแล้วรู้สึกมันเบลอ
อืม
ปวดเนื้อปวดตัวความดันก็ไม่ลงความดันก็ยิ่งขึ้น มันมีผลเรารู้เลยว่ามันคงจะเกิดจากยาแน่นอน
เออเพราะทานยาหลายอย่าง
ก็พยายามที่จะห่างยา 4-5 อย่างนะครับ
เออ
ทั้งก่อนอาหารหลังอาหาร
ครับ
แล้วคราวนี้ เนื่องจากว่าพอปี54 55มาปุ๊บเนี่ย ตารางที่อาจารย์ทำการวิจัยเนี่ย
อืม
มันออกมา ตารางที่ว่าเป็น กราฟที่แสดงถึงการหลั่งสาร
ตัวไหนขึ้นตัวไหนลงอ่า
IL6 เนี่ยตัวร้าย
อืม
ที่มันก่อให้เกิดการอักเสบนะครับ
อืม
แล้วก็ IL17 ตัว TH17 เนี่ยคือตัวที่มันเสริมให้มีอาการมากขึ้นและเราก็กินในตัวสีเขียวพอปวดขึ้นมาก็อาจตัวนี้มันก็ไม่หายสักที
อืม ครับ
พอมารู้พอมาเห็นตารางตัวนี้ปุ๊บก็เกิดความเชื่อมั่นว่าโอ้เพราะนั้นวิธีการคือต้องปรับละ
อืม
ปรับวิธีการกินนะครับ
ครับ
ก็โดยกินน้ำมังคุดกับตัวสีชมพู
อ๋อ
ในขณะที่มันมีอาการอักเสบอย่างรุนแรงนะครับ
เออ
ก็ใช้น้ำมังคุดเช้าครึ่งเย็นครึ่งซอง
อ่าฮะ
นะครับ แล้วก็มากินสีชมพูเช้าสองเย็นสอง นะครับพยายามคือจะหลีกเลี่ยงไม่ให้กินยา ใช้วิธีการใช้
อืม
BIM นี่แหละมาดูแล พอหลังจากที่เรามีอาการมากๆแล้วเนี่ย ปีต้นปีเนี้ย ยูริกก็ยังอยู่ที่ประมาณ 9.7 ยังสู
9.7ยังสูงนะฮะ
งฮะเดือนกุมภาที่ผ่านมา
เออ
ผมก็ไม่ไหวแล้วหักดิบดีกว่า ก็หยุดยาหมอทั้งหมดเลยเพราะว่ารู้สึกเบลอรู้สึกร่างกายไม่ดีแล้ว
โอ้
พอหยุดยาหมอแล้ว อาการปวดอาการอักเสบเนี่ยมันห่างออกไป
ครับ
เมื่อห่างออกไปแล้วหยุดยาหมอดีกว่าผมหักดิบประมาณเดือนเมษาปีที่แล้วนะครับ
อืม
ก็ใช้วิธีการดูแลเรื่องอาหารออกกำลังกายเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็บิมอย่างที่ว่าสลับไปสลับมา ยูริกตอนนี้เมื่อครั้งสุดท้ายไปตรวจก็เหลืออยู่ 6.3 ก็คือต่ำกว่าปกติแต่ไม่รู้มันต่ำได้เพราะอะไรอาจจะเกิดจากการที่เราดูแลเรื่องอาหารกับออกกำลังกาย
อืม อืม
ผมอยากจะเสริมจากกรณีของอาจารย์พิเชษพงษ์เนี่ยนะครับ ที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ย
ครับ
เป็นวิธีการที่ถูกนะครับ เราทำ Operation BIM เนี่ยแล้วมีผลิตภัณฑ์หลากหลาย แล้วเราศึกษาลึกเข้าไปในเชิงภูมิคุ้มกันวิทยา
อืม
เราก็รู้ว่าการสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลมันเป็นเรื่องที่สำคัญ
ครับ
แล้วถ้าหากว่าเราไป ลดอาการแพ้ภูมิ บางอย่างมากเกินไป
อืม
มันก็จะไปลดภูมิต้านทานของร่างกาย
อืม
เพราะนั้นเวลา บางครั้งเราแนะนำให้คนใช้ผลิตภัณฑ์
ครับ
เราจะบอกว่าเมื่อคุณอาการดีขึ้นแล้วถอย
อ่า
เราจะไม่นิยมให้ผู้บริโภคใช้ต่อเนื่อง
ต่อเนื่อง
มันเสียตังค์
ครับ
แล้วก็ไม่จำเป็น แล้วว่าก็จะมีอาการที่ไม่พึงประสงค์ตามมา
อืม
สาเหตุก็เป็นเพราะว่าเราทราบดีว่า อาการที่ทำให้เกิดการอักเสบกับอาการการสร้างภูมิต้านทานเนี่ยมันมาคู่ขนานกัน
ครับ
แล้วถ้าหากว่ามันเขี่ยนิดเดียว ขยับผิดนิดเดียว มันก็ก่อให้เกิดการอักเสบแทนที่จะไปสร้างภูมิต้านทาน
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้ ในขณะที่เราลดอาการอักเสบ นะฮะเราก็จะไปลดภูมิต้านทานด้วย ตรงนี้ผมคิดว่ามันเป็น หน้าที่เป็นวิธีการแนะนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ถูกต้อง
อืม
แต่เราจะสามารถแนะนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหารได้ถูกต้องว่าควรจะกินมากเท่าไหร่นานเท่าไหร่ควรจะกินต่อเนื่องหรือควรจะหยุด ก็ต่อเมื่อเราทราบว่าผลิตภัณฑ์นั้นๆ ไปทำอะไรกับร่างกายจริงๆในระดับโมเลกุล
อืม ครับ
ในระดับเซลล์ของเรานะครับ ซึ่งตรงนี้การศึกษาเกี่ยวกับ Operation BIM ในเชิงลึกว่าโมเลกุลไหนทำอะไรอย่างไรกับเซลล์ในร่างกายตรงไหน เพราะนั้นทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะแนะนำได้อย่างปลอดภัย
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทั้งหลายแหล่กินเข้าไปแล้วก็คือส่วนใหญ่ต้านการอักเสบ
อืม
กินเข้าไปในระยะต้นก็จะดี แต่ระยะต่อมา 3-4 2-3 อาทิตย์ต่อมา 3-4 อาทิตย์ต่อมา มันจะมีอย่างอื่นตามมา
อืม
คนที่เป็นมะเร็งกินแล้วโอเคต้านการอักเสบโอ้อาทิตย์2อาทิตย์ดีขึ้น
ครับ
2 เดือนต่อมาตาย นะ
อ๋อ
เพราะไปการต้านการอักเสบนั้นก็คือไปลดภูมิต้านทานด้วย
ภูมิต้านทาน
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เมื่อลดภูมิต้านทานเซลล์มะเร็งก็เต้นระบำเลยสิ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่า
เออ
รายการนี้ออกไปผมอยากจะเน้นตรงนี้เลย
ครับ
การเลือกใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารขอให้ระวังนะครับขอให้ทราบว่ากลไกในการทำงานนี่มันทำงานอย่างไร แล้วเราเนี่ยเราจะไม่พูด พล่อยๆ
อืม
เราจะแนะนำก็ต่อเมื่อเราแน่ใจ
ครับ
แล้วเมื่อเราคิดว่าแนะนำเท่าไหร่แล้วมันได้ผลแล้วเราก็จะบอกให้ก็ถอย
อืม
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ขอให้ ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านขอให้โปรดตระหนักว่าเราเป็นคณะนักวิจัยที่มีความรับผิดชอบเต็มร้อยนะครับ
มีจรรยาบรรณในแง่ของการที่จะ
ครับ
แนะนำผลิตภัณฑ์แล้วก็มีการที่จะ
ครับ
มีข้อบ่งชี้
ครับ
ที่ถูก